ซึ่งวันนี้นะหนึ่งภารกิจของเรานะก็ได้ plan งานกันมาตั้งแต่เมื่อวานแล้วแวะมากินข้าวที่จังหวัดตราดเอ๊ะเมื่อกี้เราไปไหนกันมานะคุณโต้ง
นี่ครับผม
ได้ละ
กะเพราถาดของเรา
ถามแม่ค้าก่อนนี่กะเพราอะไรครับ
อันนี้กะเพราเนื้อค่ะ
โอ
อันนี้เป็นกะเพราเนื้อนะครับ
้ มาแบบ
กะเพราเนื้อที่เอ่อตำบลอะไรนะจ๊ะ
ท่าพริกค่ะ
ท่าพริกจังหวัดตราดนะครับผมอ่าเรามาถึงตราดแล้วนี่ครับ
นี่ครับกะเพราเนื้ออยู่ในถาดก็เป็นกระเพราถาดอยู่กับร้านโคตร
ใช่
อันนี้อันนี้น้องน้องชื่ออะไรครับ
กระเพรา
ชื่อตังเมค่ะ
น้องตังเมอันนี้ถาดแบบนี้ประมาณเท่าไหร่ครับ
ถาดแบบนี้ประมาณร้อยยี่สิบบาท
ร้อยยี่สิบบาทนะครับเพื่อนๆ
คุ้มมาก
ใช่ค่ะ
ถ้า ทุกคนสนใจ
ทานได้ประมาณสามคน
ทานได้ประมาณสามคนนะครับตรงนี้นะครับอยู่ท่าพริกจังหวัดตราดนะครับขอบคุณมากครับ
โอ้สามคนคุ้มค่ามากๆครับทุกคนครับ หิวพอดี
โอเคครับ
สามคนครับทานได้สามคนแบบจุกๆเลยดูไข่ดาวสามลูกอืมแล้วก็เนื้อนะฮะด้านล่างนี่จะเป็นข้าว ผมกับคุณโต้งจันวาดหิวโซซัดโซเซมาจากจันทบุรีนะฮะจะมาทำงานทีนี้ เอ่อเมื่อเจอพายุฝนกองทัพก็ยังต้องเดินต่อด้วยท้องนะฮะยังไงก็นะฮะ ต้องลองกันแล้วแหละมาถึงตรงนี้แล้ว
นี่ครับผมคุณต้อลงมือแล้วครับ
เนื้อเป็นเนื้อทุกคน ว้าว ลองดูครับลองดูลองดูก่อนนะขอขอก่อนนะขออนุญาตนะ หอมเนื้อมาก บรรยากาศยามนี้ ฝนกำลังรินอย่างช้าๆ ความอร่อยก็กำลังดำเนินต่อไปอยู่เรื่อยๆ
นี่นะครับอันนี้คือน้ำแข็งของจังหวัดตราดนะครับเหมือนมันย้อนวัยวานว่า มันเป็นน้ำแข็งป่นนะ
อืม อืมย้อนวันวานกลับมาอืมอืม
นะ เดี๋ยวเราจะ จัด แค่น้ำแข็งก็นะนี่ตราดครับจังหวัดตราด ผมเคยไปใต้หาดใหญ่ที่หาดใหญ่ คุณจะไปสั่งเป๊ปซี่ไม่ได้นะเพราะที่นู่นไม่มีเป๊ปซี่ครับ
อืม
โค้กทั้งเมือง เออเป๊ปซี่คือ อะไรคือเป๊ปซี่อ่ะคนใต้บอก ที่นี่มันต้องโค้กอะไรแบบเนี้ย
อืม อืม
โค้กแล้วต้องใส่น้ำแข็งป่นเห็นไหม
ครับ
บางพื้นที่นะผมใช้คำว่าบางพื้นที่พื้นที่ส่วนใหญ่เขาก็จะเป็นแบบ
โคกขายดีใช่ไหมครับทางใต้
โอ้โหโค้กร้อยเปอร์เซ็นต์ครับคุณอย่าไปเดินหาเป๊ปซี่เลยนอกจากเซเว่นหรือไม่กับหรือไม่ก็ ร้านตามห้างอ่ะถึงจะมีกับตามตู้กดแต่ตามร้านบ้านๆเนี่ยต้องโค้กถุงนึง
โอ้แล้วคนใต้มาอยู่ที่จันทร์ทำไมไอ้หนุ่มร้านไหนมีโคกอะ
พกโค้กมาด้วยเขาถึงพกโค้กมาด้วยอ่าใช่
ร้านไหนมีโคกขายไหม
อันนั้นคนละโค้กครับอันนั้นโค้กยาแก้ไอ <laughs> โอเค เป็นไงครับเป็นไงครับ
อร่อยมากๆครับและอิ่มมากๆคุ้มค่ามากๆนะฮะสำหรับนะฮะทุกคนที่มาจากจันทบุรีก็ดีนะฮะจะไปเที่ยวคลองใหญ่นะฮะหรือจาก trat เองเนี่ยจากคลองใหญ่จะออกไปตัวเมืองนะฮะถ้าหิวเมื่อไหร่ก็แวะมานะครับนะที่ร้านโคตรกะเพรานะฮะโคตรกะเพรากะเพราถาดไข่ดาวนะฮะเมื่อกี้ก็เห็นแล้วนะฮะมีทั้งไข่ดงไข่ดาวนะฮะแล้วก็ ร้อนๆสดๆตรงนี้นะฮะ มาแบบสองคนสามคนเนี่ยก็สบายๆเลยนะครับนะฝากกันไว้ด้วยนะครับสำหรับเล่นที่ดินนะฮะ Vlog Channel
ถึงสามทุ่มนะคะ อันนี้ยังเป็นป้าย
ภูเขาแม่น้ำฉันจะพาข้ามไป อาหารร้านใด ซอยดังใจฝัน ถ้าเธอนั้นแน่ ไม่แค่สิ่งนั้นท่องเที่ยวมันไปด้วยกัน พวกเรา เล่นที่ดิน